แน่นอนว่าทุกชีวิตเกิดมาจะต้องก้าวเดิน และกว่าจะไปถึงยังจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องพบต้องเจอปัญหาอีกตั้งมากมาย ให้อุปสรรคนั้นพิสูจน์หัวใจ ของฉัน Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา แค่เพียงเรามีใจที่กล้าจะมุ่งไป ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินความ ยิ่งใหญ่ของใจเรา
จะอยากดังหวังจะรวยเอาคนสวยมันช่วยไม่ได้ อกไข่ดาวแม่น่ะน้อยใจ อยากเป็นดารานักแสดง เข้าคลินิกเสริมเติมแต่งเหมือนรถแรงที่โมดิฟายอวบอันอึมได้ดังใจ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Japan Bikes Way วันนี้ผมยังยืนอยู่ที่ Vintage Park พหลโยธินนะครับ ก็วันนี้มี meeting สองกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Centaur หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีหรือขับเคนะครับที่มีการรวมกลุ่มกันแล้วรวมไปถึงรถคลาสสิกรุ่นอื่นๆด้วยที่ มีการมาจอดมาแจมกัน แล้วพอดีผมมองไปด้านหลังเนี่ย ตอนนี้ผมมาช้า ผมเห็นคุณเคียวกำลังพูดคุยกับกลุ่มของ Centaur สตาเลียนเขาอยู่ เราแจมกันดีกว่าว่าเขาพูดคุยอะไรกัน แล้วก็วันนี้จะมีเรื่องราวยังไง ตามมาดีกว่า
ครับผมสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ ต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้มารวมตัวกันได้ยังไงที่นี่ครับพี่
ก็คือเป็นนัดเอ่อวันนี้นัดรวมตัว มีตติ้ง กันเล็กๆครับผมเอ่อเนื่องจากว่าเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วสักพักหนึ่งครับผม
ครับผม อืม
ก็คือโอกาสดีครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นตลาดเปิดใหม่ก็เลยต้องมาลองดูตลาดนะครับพี่หมอน
ครับผมแล้วแสดงว่าปกติก็จะมีที่รวมตัวกันเป็นที่อื่นอยู่แล้วไม่ทราบว่าที่ไหนบ้างพี่
ก็มีมีพวกเอ่อลานคนเมืองครับ พวก รอบเมืองอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมแล้วนี้ต้องมาถามถึงก่อนว่ารถที่พี่มารวมกลุ่มกันเนี่ยเป็นรถอะไรประเภทไหนมีการแต่งอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟังหน่อย
ตาม
เชิญเลยครับ
อ่ะอ่ะ
ก็
ได้เลยครับ
พี่นี่แหละ
รถที่ที่มาก็จะเป็น สตาเลียน ครับ เป็น สตาเลียน เป็น Centaur ร้อยห้าสิบซีซี แล้วก็แต่งก็จะมีหลายแนวมีคาเฟ่ มี tracker มี scrambler อะไรอย่างเงี้ยฮะ บางคนก็แต่งเป็นคลาสสิกไปเลืย
อ ม
มันไปได้หลายแนวครับรุ่นนี้
ครับ ครับผม แล้วปกติได้พากันไปออกทริปออกอะไรเที่ยวกันที่ไหนมั่งไหมพี่ กลุ่มใหญ่ขนาดนี้
ก็ต่างจังหวัดก็เคยไปอย่างนครนายกนะ ที่เราไปกันมาครั้งล่าสุดครับ
อืม กี่ปีแล้วรวมกันเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆแน่ผมว่าโอ้โหอยู่ข้างหลังเราต้องคุณผู้ชมก็ต้องเห็นก่อนนะว่า
ก็
เยอะมากจริงๆที่มา Vintage Park วันนี้ครับพี่ กี่ปีแล้ว
ก็คือก็เหมือนจะนานครับก็แค่ปีนิดๆเดียวครับ
ปีเดียวเหรอพี่รวมกันได้ขนาดนี้
ครับผม ครับผม
ต้องต้องอะไรงั้นใครเป็นอ่าหัวหน้ากลุ่ม
ก็คือหัวหน้ากลุ่มจริงๆเราไม่มีนะครับเราจะเป็นแบ่งเป็นสายมากกว่าจะดูจะดูแลง่ายกว่าครับผมแล้วก็ทั่วถึงด้วยครับก็คือจะมีทั้งหมดสี่สายครับผมจะมีสายพระนครเอ่อแล้วก็บางนา
อืม ยังไงพี่ อืม
บางเขน
อืม
เอ่ออีกสองสาย
แล้วก็ฝั่งธน
ฝั่งธนแล้วก็มีดินแดนอีกครับแล้วห้าห้าสาย
ดินแดง บาง ห้าสายครับมีบางนา
อ่าแล้วอย่างนี้การ meeting การรวมตัวกันเนี่ย เราใช้อะไรเป็นศูนย์กลางในการนัดพบกันครับ
ก็คือก็เอ่อเดี๋ยวนี้ก็ Social ครับต้อง Social นัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมามาโหวตกันอีกทีว่าช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับผม โซเชียลฉะนั้นเดี๋ยวพี่บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าใครอยากจะรู้ข่าวคราวเกี่ยวกับกลุ่มของพี่นี่ต้องเข้าไปที่ไหนครับ
ใช่
อ่ะพี่
จริงๆของเราจะเป็นกลุ่มปิดนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาดูได้ที่เนี่ยครับ กลางกรุงพิมพ์กลางกรุงได้เลย
เซ็นทรัลกลางกรุงครับผม
คุณผู้ชมใครอยากจะรู้ข่าวคราวของพวกพี่ๆเขาเข้าไปได้ที่ Facebook กลางกรุงครับผมอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่ๆเขามาแนะนำรถกันดีกว่าว่า มีอะไรคันไหนแต่งอะไรยังไงมั่งดีกว่าครับผมมาพี่นำเลยครับ สวัสดีครับผมก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ ชื่อไมค์ครับ อยู่กลุ่มกลางกรุง
ครับผมวันนี้พาอะไรมาครับ
ครับผม สตาเลียน Centaur ร้อยห้าสิบครับ เป็นตัวคาเฟ่ครับ
อืม จุดเด่นของแต่งอะไรยังไง พี่สาธยายให้ฟังเลยพี่ตัวจี๊ดเนี่ย
ของ ของแต่งแล้วครับ
อ่า
แต่งทั้งคันครับ ยกยกเว้นเครื่อง <laughs> หลักๆ
โอ้โหแสดงว่าแรงแรงจริง
ยกเว้นหลักๆก็มีท่อครับ
ๆอืม
เบาะแฮนด์
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับท่อ
อันนี้เป็นท่อของเรนเจอร์โคราชครับ
อืม นี่คือ
ท่อเมกะโฟนครับ
เมกะโฟน
ของเรนเจอร์โคราช
ต้องบอกผมไม่ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องแต่งเลย แต่บอกว่าเห็นท่อสวยมากนี่คือ ของบอกว่าตีใหม่หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ครับสั่งทำตามที่เราชอบเลย
ราคา ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าคุณผู้ชมเขาอยากรู้
ราคา ตกประมาณห้าหกพันครับ
ห้าหกพันคือ
ทั้งเส้นเลยครับ
ทั้งเส้นเลย
ใช่
อืม แล้วมีตรงไหนอีกครับ ที่แต่งที่แจ๋วๆอีก
แจ๋วๆอะครับ ก็คงจะเป็นยางกับล้อครับ
ยางกับล้อเลยใช่ไหมครับ
ยางจะเป็นของเอวอนนะครับ ของ
เอวัน
ของอังกฤษ
ตกคู่เท่าไหร่
ตก ตกเส้นละสี่พันแปดครับ
ตกเส้นละสี่พันแปด
ใช่
แค่แค่เฉพาะล้อนี่ก็ร่วมเกือบหมื่นแล้วนะครับ แล้วมาถึงโช้ค
โช้คโช้คโช้คจะเป็นของ วาย เอส ครับ ตัว สิบห้า นิ้ว
สิบห้านิ้ว
นิ่มดีตัวนี้
คันนี้ไปไปเต็มที่เท่าไหร่ครับ
คือเป็นที่เท่าไหร่คืออะไรครับ
บิดอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ น่าจะประมาณร้อยร้อยยี่ร้อยสามครับ ไม่เกิน
ดูดุดันขนาดนี้ <laughs> ร้อยยี่ร้อยสาม
ใช่ครับ เพราะว่า
นี่คือลองลองมากับมือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าล้อหนัก
อืม
หนักล้อ
คราวนี้ก็มาพบกับของเดิมๆกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนพี่ครับแนะนำหน่อย
ครับ ชื่อป๊อปครับเอ่อเป็น Centaur ไทยแลนด์บางเขนครับ อยู่ในกลุ่มบางเขนครับ
ครับผมอ่าพี่ครับ
ครับผมเอครับเป็นประธานในสายบางเขนนะครับ
ครับผมอ่าพี่ครับ
ผมชื่อชาครับ เป็นฝ่ายประสานงานกลางกรุงใหญ่ครับ
ครับผมโอเคยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้สะดุดตาคันนี้มากให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยว่าแต่ละส่วนมีอะไรยังไงเดิมเดิมแบบสุดๆเลยอะไรแต่งมั่ง
ก็อันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วชอบชอบในสไตล์รถคลาสสิกอยู่แล้วอะครับ
อืม
คืออาจจะไม่อยากไม่อยากทำอะไรมากก็เลยมีแบบแฮนด์เดิมๆอะไรไว้ก็จะมีเปลี่ยนแค่ทำซี่ลวดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องปลอกแฮนด์นะครับกระจกนะครับแล้วก็มีท่อนะครับแล้วก็มีโช้คเท่านั้นที่ทำนะครับ
อืม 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 ครับแต่ต้องถามก่อนทำไมต้องเป็นรุ่นนี้เพราะอะไรอะไรมันสะดุดใจเราเหลือเกิน
จริงๆแล้วมาเห็นแวบแรกก็สะดุดแล้วครับ
หลงรักเลยว่างั้น
คือในเรื่องรักเลยรักเลยคือไม่ไม่ไปไม่ไปอย่างอื่นแล้วคือหนึ่งในเรื่องของดีไซน์นะครับในเรื่องของรูปแบบแล้วที่สำคัญคือราคา
อืม ครับ เพราะ
ราคาราคาถูก
จริงหรือเปล่าผมดูยังไงก็ไม่ถูกอะเนี่ย
<chuckles> จริง จริง เฮ้ยจริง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 ราคาถูก
อ่ะต้องลองบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาอะครับก็อยู่ที่ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นครับก็สามารถแตะได้เป็นเจ้าของได้นะครับ
นี่คือเริ่มต้นเลยหรือเปล่า
นี่คือนี่คือเริ่มต้นเลยครับเริ่มต้น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็เอ่อก็ราคามันก็แล้วแต่แล้วแต่คนที่เอาไปแต่งเพิ่มเติมเอานะครับแต่มีราคานิดหน่อยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับเราสามารถมีมีขับมีกลุ่มมีอะไรที่มีเพื่อนที่รักได้เพื่อนได้เพิ่มด้วยนะครับ
อืม ครับผม อืมเมื่อกี้ต้องบอกว่าพี่บอกว่าเดิมทั้งคันเลยมีอันไหนที่ไม่เดิมบ้างไหม
มีอันไหนที่ไม่เดิมบ้างไหมเหรอครับก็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 ท่อแหละครับไม่
ท่อไอเสีย แค่ตรงนี้จุดเดียวเลย
ใช่ครับ
อืม
ท่อเนี่ยไม่เดิมนะครับ โช้คเนี่ยไม่เดิมปกติมันเป็นสีดำนะครับเราก็ทำให้มันเป็นโครเมียมซะ
อืม แล้วแต่ความชอบของเรา
มันจะได้แบบ แล้วแต่ความชอบ
เสริมเข้าไป
คือมันเป็นคาเฟ่ต้องบอกว่าคาเฟ่เนี่ยมันแต่งตามใจตัวเองเลยครับ
อ
เอาให้มันแบบตัวเองขับแล้วไงแล้วดูแบบมันบรรยากาศอยากขับเท่านั้นเอง
ืม ครับผม
นะครับก็รักสองล้อแหละครับ
ครับผมอ้าว
ครับ
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่
ดีครับ
เป็นยังไงมายังไง
โทษทีมาช้าไปนิดนึง
โอ้โห
ก็ต้องสวัสดีก่อนครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังสัมภาษณ์กันอยู่เลย
แม่ไอเรานึกว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย ฉายเดี่ยวคนเดียวจะยึดตำแหน่งพิธีกรแล้ว
<laughs> ก็คือต้องสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือ
<laughs> อ่ะ
ครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
อันนี้กลุ่ม Centaur กลางกรุง
กรุงกลางกรุงครับ
ครับผม
อันนี้เจอกันจากไหนมาจากไหนไม่รู้สัมภาษณ์กันไปยังแต่ว่า
อ่าใช่ มาแล้วเขามานานแล้วเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
อ่า
รวมตัวกันที่ไหนตั้งแต่เริ่มต้นเลยวันนี้
เริ่มตัวจะเป็นแยกเป็นสายๆครับ อย่างเช่นสายบางเขนจะเริ่มจาก
อ่าดูเลยพี่อ่า จากที่
สะพานใหม่มาจากสะพานใหม่ แล้วก็มีมาตั้งหลักอยู่ที่ปั๊มปตทวิภาวดีตรงรังสิตเป็นการรวมหลายๆสาย
วันนี้โดยรวมไม่ได้เห็นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย มาทั้งหมดกี่คันจำพอจะพอจะจับได้ไหมว่ากี่คัน
สักประมาณสักสามสิบน่าจะได้นะครับวันนี้
สามสิบคัน
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มกลางกรุงเนี่ย มีสมาชิกทั้งหมดกี่คัน
เกินร้อยครับ
เกินร้อย
ครับผม
แต่ก็คือวันนี้ก็ meeting เล็กๆใครใครสะดวกมาก็มาใครไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไร
meeting เล็กๆครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่งาน
ครับ
แต่มันเป็นการแค่พบปะเจอกัน
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันต้องมีหัวหน้ากลุ่ม มีแอดมินประจำเพจหรือกลุ่ม
อ๋อ มีมีแน่นอนมีแน่นอนครับ
มีไหม เดี๋ยวคงต้องไปคุยกับเขากันดีกว่าว่าการดูแลของเขามีอะไรบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ที่ผมอยากจะรู้เลยจริงๆก็คือว่าพี่ขี่ Centaur มาทุกคนเลย
ครับครับ
ผมมองเนี่ยบอกตรงเลยผมเล่นรถ ผมมองไม่ออกอ่ะว่ารถแต่ละคันเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงในการแต่งที่ผมทราบมาคือ Centaur ก็จะมีสไตล์การแต่งแบบหลายแนวมาก
ครับ
ต้องครับ
ใช่
แต่ผมไม่ดูไม่ออกอ่ะเดี๋ยวต้องหาคนแนะนำผมหน่อยอ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาตามแจงกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเจอกันเขา
อ่ะ ไปหาที่คุยกันดีกว่า
โอเคครับ
ครับ
ไป
ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ